สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนอื่นนะครับเอ่อต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับ ที่มาร่วมงานวันแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของมิสแกรนด์นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ผมแซมนะครับจากบริษัทวิสโตเอเชียนะครับ ก็มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งมากครับที่ได้มีโอกาสนะครับ ส่งน้องฌอนไปเป็นตัวแทนนะครับเอ่อประเทศไทยนะครับ หลายๆคนก็สงสัยว่า เอ๊ะน้องฌอน ไปประกวดกันตอนไหนอะไรยังไงทำไมอยู่ๆไปเป็นตัวแทน มิสแกรนด์ไทยแลนด์นะฮะก็เดี๋ยวเล่าเบื้องหน้าเบื้องหลังให้ฟังกันเลยแล้วกันที่นี่นะครับ เพราะว่าจริงๆต้องออกตัวว่าผมไม่ได้เป็นเอออยู่ในธุรกิจนี้นะครับ ก็อยู่ในธุรกิจอาหารเป็นหลักนะครับ แล้วก็พอดีผู้จัดเนี่ยซึ่งบรูโน่เนี่ยซึ่งเป็นชาวเอ่อฟิลิปปินส์แต่ว่าไปโตอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วเป็นเจ้าของเวที เขาก็ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยตอนมาร่วมงานที่ Mister Global นะครับที่จัดที่มหาสารคามที่จบไป หลังจากที่จบไปเรียบร้อยเนี่ยฮะก็มาที่กรุงเทพก็ได้มีโอกาสได้เจอกันนะครับ ก็มาทานข้าวกันนะครับพอทานข้าวกันไปก็เลยคุยสัพเพเหระกันไป พอคุยกันไปเรื่อยๆเขาบอกว่าเขากำลังจะมีเวทีประกวดมิสแกรนด์ที่สเปนเร็วๆนี้ เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยทำไมไม่มีคนส่งไปไม่มีตัวแทนทั้งทั้งที่เอ่อประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพมาก แล้วก็อดีตเคยส่งไป แล้วเห็นว่าเวทีไทยปัจจุบันนี้นะครับ เวทีไทยเนี่ยแบบว่ามีศักยภาพสูงมาก แล้วน่าจะไปเรียกว่าเป็น showcase ให้กับในฝั่งยุโรปบ้างนะครับเอ่อก็เลยบอกเอ้าเอ่ออยู่ก็ลองเลือกดูสิ มันมีตั้งเยอะแยะในเวทีไทยใช่ไหมครับ ตั้งแต่ Supra กับ International ก็เลยเอาโปรไฟล์ของ Top สิบ ของ Mister Supra กับเอ่อ International ให้กับเจ้าของเวทีเขาดู เขาก็ชอบมาก เขาบอกโอ้โหดูดีมากเลย เขาก็บอกโอ้โหหลายคนที่มันตรงกับเขา ผมก็เลยถามว่าเวทีเขาเนี่ยเอ่อเขาเลือกยังไง เขาค้นหาอะไร แล้วเขาอยากได้บุคลิกประมาณไหน ก็เลยเป็นที่มาว่าเขาลองกดโปรไฟล์ให้ผมดูว่า คนที่จะเข้าแข่งปีนี้รวมจนถึงคนที่ปีที่แล้วเนี่ยเอามาให้ดู พอเห็นปุ๊บเนี่ยผมก็นึกถึงว่าเอ๊ะมันก็มีอยู่ประมาณหลายคนเหมือนกันที่ตรงตรงโปรไฟล์ในสิ่งที่เอ่อกองเขาอยากได้ ก็เลือกออกมา ห้าหก คนให้เขาดูนะครับ หนึ่งในนั้นก็มีบางส่วนที่มาจาก Supra นะครับ แล้วก็บางส่วนมาจาก Mister International Thailand นะครับ ก็ลองให้เขาดู ก็สุดท้ายเนี่ยเขาเลือกมา สองสามคนนะฮะ หนึ่งในนั้นก็คือฌอนนะครับ พอผมบอกอ่ะถ้าจะเอาฌอนเนี่ยง่ายเลย เพราะว่าเอ่อผมรู้จักอยู่แล้วนะครับ แล้วก็น้องนิสัยดีมาก แล้วก็มีศักยภาพสูงมาก แล้วก็มีโปรไฟล์หลากหลายที่ตรงกับเขา ผมก็เลยลองเปิดโปรไฟล์ฌอนนะครับใน Instagram ให้เขาดู เท่านั้นเลยฮะเขาบอกคนนี้เลยแล้วก็คนนี้ มีโอกาสสูงมากที่จะไปเปิดตลาดให้กับคนเอเชียได้ในฝั่งยุโรปซึ่งผมก็เอ๊ะทำไมล่ะในเมื่อ คนยุโรปเนี่ยตอนนี้มาประกวดที่ฝั่งเอเชียเยอะเขาก็มาเปิดตลาดกับเราเยอะเพราะว่าเราเริ่มจะเป็นที่รู้จักในฝั่งยุโรปใช่ไหมครับแล้วก็หลายๆอย่างสินค้าผลิตภัณฑ์ Luxury Brand ทั้งหมดเนี่ยตอนเนี้ย ยุโรปเนี่ยเขาไม่ขายคนยุโรปด้วยกันเลยนะเขาขายคนเอเชียเพราะว่าเอเชียมีกำลังซื้อแล้วก็มีศักยภาพสูงมากเพราะฉะนั้นเขาก็เลยหลักอยากได้คนเอเชียที่ ไปทำอะไรที่เกี่ยวกับฝั่งยุโรปบ้างนะครับก็เลยเป็นที่มาผมก็เลยลองติดต่อฌอนว่าฌอนสนใจไหมฌอนตอนแรกบอกว่าไงฮะ
ขอกลับไปคิดก่อน เพราะว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้มั่นใจว่าเราพร้อมหรือเปล่าอ่าก็กลับไปคิดก่อนคืนหนึ่ง
ครับ
อ่าครับผมอ่ะทางทางฌอนอยากให้ บอกความรู้สึกหน่อยว่าตอนแรกที่พี่แซมเขามาถามว่าสนใจไหมอะไรยังไงเนี่ยเป็นไงบ้างตอนนั้นที่พี่แซมเขามาถาม
ตอนแรกที่พี่แซมเขามาถามนะครับว่าเอ้ยสนใจไหมเราอยากจะไปหรือเปล่าฌอนก็กลับไปนอนคิดครับว่า เราพร้อมที่จะไปไหมเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้เป็นการประกวดที่ อยู่ในประเทศไทยแล้วแต่เป็นการประกวดที่เราต้องเป็น
อ่า international ตัวแทนประเทศไทย
ตัวแทนของประเทศไทยซึ่งไปประกวดกับประเทศอื่นๆก็ ฌอนก็มานั่งคิดว่าฌอน ความสามารถของฌอนก็
พร้อมไหม
ก็ก็พร้อมแล้วก็ไม่ได้แพ้ประเทศอื่นเหมือนกันครับ
เออใช้ใช้เวลาตัดสินใจนานไหมครับกว่าจะตอบตกลง
ใช่ หนึ่งคืนฮะกลับไปนอนคิดแล้วก็ถามทุกคนเลยว่า ไปดีไหมอ่ะไปดีไหมอ่ะเราเราไปดีไหมแต่ทุกคน
แสดงว่าคืนนั้นก็คือได้ดูว่าเวทีนี้เขาเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยเปิดเปิดดูข้อมูลก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ เปิดดูข้อมูลก่อนแล้วก็ นั่ง list ตัวเองด้วยนะครับว่าตัวเองมีศักยภาพอะไรบ้างเราต้องปรับปรุงอะไรบ้าง
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วจากนั้นตอบพี่แซมแบบว่าไง
คือคือคือแรกๆเลยตอนที่โพสต์อ่ะฌอนบอกว่าคือเนื่องจากฌอนไม่รู้เวทีประกวดนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ฮะ
ไม่รู้จักมิสเตอร์แกรนด์ตอนแรกก็เลยบอกว่าติดงานไม่น่าจะไปได้หรอกช่วงเวลานั้นแล้วซึ่งจริงๆตอนนั้นบรูโน่มาบอกว่าวันที่แปดเราซึ่งเราจบมิสเตอร์โกลบอลวันนั้นนะมันใกล้มัน มันเพิ่งประมาณต้นต้นต้นธันวามั้งใช่ไหมต้นต้นธันวาเวลามันเหลือน้อยมากผมก็นึกว่าเอ๊ะมันจะทันไหมบรูโน่บอกทันยังไงก็ทันแล้วผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมติดต่อฌอนก่อนฌอนบอกขอไปคิดดูก่อนแต่บรูโน่เนี่ยจิ้มเลยว่าเอาขึ้นเลยขึ้นเพจเลยว่า
มัดตัวไว้ก่อนเลย
กลัวจะหลุดก็เลยบอกว่าฌอนฌอนเลยบอกว่าผมที่มันหนึ่งคืนแล้วผมก็เลยถามบอกว่าเอาตกลงฌอนว่าไงผม
โอเคตกลง
โอเคตกลงครับใช่เพราะว่า
แล้วแล้ว ครับ
ต้องเล่าก่อนว่าตอนที่คิดหนึ่งคืนก็คือคิดจริงๆว่าเรายังไม่ได้ตอบตกลงกับเอ่อบรูโน่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
แต่พอตื่นขึ้นมาปุ๊บอ้าว
เขาลงรูปแล้ว
ลงรูปแล้วอยู่ในเพจของ Mister Grand International ก็คือถอน
เออ ก็คือตอบตกลงไปแล้ว
ใช่
ขอโทษ
ดูไปด้วยเลย
ฮะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ในส่วนที่จะต้องเตรียมตัวทั้งหมดมีเวลาเท่าไหร่ในการที่ก่อนจะเข้ากอง
คือเออจริงๆเราตอนนี้เราเหลือประมาณสักสองอาทิตย์ได้นะประมาณสองอาทิตย์แต่สิ่งสิ่งที่ยากสำหรับฌอนก็คือว่าเออ
ไหนจะชุดประจำชาติเอ่ยอะไรเอ่ย
ใช่เพราะว่า เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรไว้ก่อนเราไม่ได้วางแผนอะไรไว้แล้วเราไม่ได้รู้จักเวทีเขาเป็นเรื่องเป็นราวเพราะฉะนั้นเอ่อสิ่งที่สำคัญก็คือก็โชคดีที่เป็นฌอนเพราะว่าฌอนน่ะมีความครบเครื่อง แล้วก็อยู่บนเวทีนี้มานานใช่ไหมก็อยู่ในวงการนี้มานาน
ในสายประกวด
ใช่ก็คือหมายว่า
พอได้อยู่บ้าง
ทั้งทั้งโมเดลลิ่งด้วยอยู่หน้ากล้องด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการจัดการนี่ผมเลยไม่ต้องเป็นห่วงเลยฌอนสามารถจัดการตัวเองได้
แล้วก็คือดูแลตัวเองด้วยเลย
ดูแลตัวเองได้
ฌอนดูแลตัวเองเยอะมากเลยฮะคือไม่ใช่ว่าเขาจิ้มเรามาแล้วแล้วเราไม่ทำอะไรเลย
สามารถ อย่าเรียกว่าจิ้ม
อ่ะ
<laughs> เราถูกคัดเลือกมาแล้ว
เอาเรา
ก็คือ
เอาใหม่นะฮะทุกคนเอาเอาใหม่นะฮะหนึ่งสองสามเขาเราถูกคัดเลือกมาแล้วนะฮะแล้วแล้วก็
เราถูกคัดเลือก
อ่า
คือคือจริงๆมันมีหลายคนแล้วก็เขาก็เลือกมา สามสี่ คนแหละ
อ่า
แต่ว่าคนที่ผมมองว่าศักยภาพสูงแล้วก็ สามารถเพราะเนื่องจากว่าผมรู้จักเขาเองเป็นการส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะชวนเข้าไปได้
อ๋อ แล้วเนี่ยในส่วนของกองไทยนี้เราจะต้อง support น้องในเรื่องไหนบ้างในส่วนที่แบบยังขาด
ก็จริงๆก็จริงๆก็อย่างที่บอกว่าฌอนเขามีศักยภาพอยู่แล้วแล้วก็เขาจัดการตัวเองได้ดีนะครับเริ่มจากแบบทุกสิ่งอย่างผมก็จริงๆก็แค่ช่วยเหลืออะไรที่เขาอยากได้อยากทำก็จัดการเลยแล้วก็รวมจนถึงค่าค่าใช้จ่ายค่าเดินทางในในการเข้าไปประกวดแล้วก็รวมจนถึง ฟรีที่เราจะต้องจ่ายให้กับทางกองนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยผมแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่า
จัดการตัวเอง
สำเร็จรูป อันนี้คือสำเร็จรูปเลยคือมาแล้ว ต้องทำอะไรบ้างนะคือฌอนกลับมาเล่าผม list มาให้ผมฟังผมบอกโอ้ฌอนผมไม่รู้หรอกว่ามันต้องทำอะไรบ้างแต่ฌอนอ่ะเขาจะรู้หมดเลยนะทำอะไรบ้างนะฌอนเตรียมตัวยังไง
ฌอนก็
เตรียมตัวยังไงบ้างแต่ตอนนี้เตรียมตัวถึงไหนแล้ว
โห
ชุดนี่กี่ชุดแล้วมันจะต้องมีชุดที่จะต้องไปเก็บตัวชุดอาสูตรเออหรือว่าชุดประจำชาติอะไร
อ่า อ่า
อย่างแรกเลยที่เตรียมตัวนะฮะคือไปเรียน การ การเดินเพราะว่าฌอนอ่ะเป็นนายแบบใช่ไหมฮะฌอนก็รู้สึกว่าเราต้องปรับปรุงการเดินของเราให้เหมาะกับการประกวดมากขึ้นแล้วก็เรื่องชุดทุกอย่างฌอนใช้ ความคิดของตัวเองใส่เข้าไปกับ ทุกอย่างหมดเลยฮะ
แสดงว่าตัดเองเหรอหรือว่า
ไม่ เราอยากไปให้มัน เหมือนยังมีตัวตนของฌอนอยู่ด้วยแล้วก็ ไปให้ รู้สึกว่า เรา เราอยากใส่ชุดเนี้ยกับกับรอบกิจกรรมนี้
อ๋อแสดงว่าคือเรา request เองเลยจัดการเอง
ใช่ครับใช่ ใช่
สไตล์ของตัวเอง
ใช่ฌอนไปคุยกับดีไซเนอร์ทั้งหมดฮะแล้วก็ขอให้ตัดขึ้นมาให้ฌอนด้วยแล้วก็
ก็ต้องอืม ก็ต้องบอกว่าจริงๆก็เป็นความโชคดีของฌอนเพราะว่าฌอนอยู่ในวงการ มานานแล้วก็มีพี่ๆใช่มีพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่ชื่นชมฌอนแล้วพอได้ยินว่าฌอนจะไปประกวดทุกคนก็มาช่วยกันเออ
เออมีพี่พี่ support เออเนี่ยอยากรู้เรื่องที่แบบเพื่อนๆว่าไงบ้างเพราะว่าเอาจริงเพื่อนฌอนหลายคนก็เป็นตัวแทนประเทศเยอะอะไรเงี้ยพอเห็นว่าฌอนจะไปแล้วหลายคนก็
ใช่
support อยู่ เออเพื่อนๆว่าไงบ้าง
เพื่อนๆก็บอกว่าก็ทำให้เต็มที่ฮะแล้วก็ถ้าสมมติว่าได้ที่หนึ่งมามันก็คือกำไรของเราแหละ
เออมีแบบขอแนะนำอะไรใครบ้างไหมคำแนะนำจากเพื่อนอะไรเงี้ย
ขอแนะนำทุกคนเท่าที่ฌอน
รู้จัก
รู้จัก แล้วก็ เขาก็ให้คำแนะนำที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ คอย support ฌอนทุกเรื่องเลยฮะ
เพราะว่ามีพี่ๆดีไซเนอร์ก็ช่วยจัดการให้
ใช่ ใช่
เรื่องชุดนะครับ
ใช่ครับ
แม้กระทั่งเรื่องหน้าผมอะไรทุกสิ่งอย่างบุคลิกภาพคือก็ก็อย่างที่บอกนะฌอนเองเขาจัดการจัดการตัวเองได้เขาเขาดูแลว่าอะไรที่เขาบกพร่องอยู่เขาแม้กระทั่งการเดินผมบอกเอ๊ะฌอนยังต้องไปเรียนอีกเหรอบอกไม่ได้ อันนี้ฮะขนาดเขาเจนเวทีแล้วก็ยังไปเรียนก็จะมี
ใช่มาเหลืออีกสองอาทิตย์
ใช่
ยังต้องทำอะไรต่ออีกบ้างไหมเหลือแผนอะไรอีกบ้างไหม
อ่าเหลือต้องทำอะไรอีก
คือตอนนี้
ทำอะไรอะไรไปแล้วบ้างดีกว่าเอางี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวเหลือก็ต้องทำอะไร
เรียนการเดินเพิ่มขึ้นฮะแล้วก็เรียนภาษาเพิ่มขึ้นเรียน การตอบคำถามก็คือไปหาครูฮะแล้วก็ให้ยิงคำถามมาหาเราแล้วเราก็ตอบตามตามที่ เราเข้าใจเราก็อยากตอบคำถามนั้น
รู้สึกรู้สึกหนักใจไหมครับเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
เออได้ตำแหน่งกันมาหมดเลยใช่รู้สึกกดดันไหม
ไทยเราเข้าไปลึกมากได้ รองหนึ่งรองสองมาโดยตลอด
คือรุ่นพี่ทำไว้ดี มาก
ตอนนี้ฌอนรู้สึกว่าฌอน ไม่ หนักใจหรือว่ากดดันอะไรฮะสิ่งที่ฌอนทำอยู่ตอนนี้มันคือการที่ฌอนแข่งกับตัวเองมากกว่า ฌอนไม่ได้รู้สึกว่าการไปแข่งขันเนี้ยมันคือการที่เราจะไปแข่งกับ คนอื่นๆหรือว่าประเทศอื่นๆเลยฮะฌอนรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่มันคือการแข่งกับตัวเองแล้วก็ จะทำให้ คนไทยนะฮะภูมิใจในตัวฌอนที่สุดครับ
ออกมา อยากจะบอกอะไรคนที่เขาแบบ คอย support เราอยู่ตลอดไหมตั้งแต่แบบแรกๆจนถึงเนี้ยเราเป็นตัวแทนประเทศแล้ว
ก็ ฌอนมั่นใจนะครับว่าการไปครั้งนี้ของฌอนจะไม่เป็นฌอนในรูปแบบเดิมแล้วก็จะเป็นฌอนคนใหม่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ support ฌอนและฌอนสัญญานะครับว่าจะทำเต็มที่ที่สุดค่ะเท่าที่ฌอนจะทำได้กับเวทีนี้ครับ
เอองานพี่แซมอะครับมีอะไรจะฝาก
ก็จริงๆด้วยศักยภาพของฌอนนะผมเลยไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งบุคลิกภาพก็ได้นะครับหน้าตาเขาได้คือหน้าตาหมายความว่าเขาไม่ได้มีโปรไฟล์เดียวเขาสามารถเปลี่ยนโปรไฟล์หน้าตัวเองหรือว่ารูปแบบเขาได้ซึ่งมันมีความหลากหลายในตัวคนคนเดียวกันแล้วผมว่าเวทีเนี้ยเขามองหาความที่เป็นมอเขาเรียกอะไรโมเดลลิ่งมากกว่าแค่เป็นแค่ผู้ชายที่เข้ามาประกวดต้องมีศักยภาพทางด้านนี้ด้วยแล้วก็ฌอนเนี่ยบุคลิกภาพเขาเหมาะเหมาะมากกับเวทีนี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยต้องบอกว่าฌอนเป็นคนน่ารักมากเป็นเด็กดีมากเป็นเด็กที่น่ารักรู้จักฌอนมานานหลายปีแล้วแล้วก็เป็นเด็กที่คือเจอใครทุกคนก็รักหมดเอ็นดูหมดก็ก็โชคดีอย่างที่บอกว่าพอฌอนจะไปประกวดก็มีพี่ๆน้องๆไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์อะไรทั้งหลายหลายเนี่ยฮะก็มาช่วยฌอนทั้งหมดอย่างเต็มใจนะครับแล้วก็จริงๆจะมีคิมนะครับคิมกูดเบิร์ดเนี่ยตอนแรกว่าจะไปนะครับว่าจะไป
อ๋อเอาแสดงว่าพี่เพื่อนจะตามไปเหรอ
ตอนแรกว่าจะไปช่วยฌอนเป็นในฐานะเป็นล่ามนะฮะแต่พอดีพอกำหนดวันแล้วดูวันแล้วน่ะคิมก็งานแน่นมากก็ไปไม่ได้มีท็อปซูเปอร์ท็อปนะฮะก็ตอนแรกว่าจะไปก็ยังไม่รู้นะฮะว่าจะไปหรือเปล่าเพราะว่าทุกคนที่อยากไปให้กำลังใจเพราะว่าถ้าเราในฐานะประเทศไทยเนี่ยแล้วเราไม่มีโอกาสคือเราตอนนี้ผมว่าประเทศไทยเราโชว์ศักยภาพในเรื่องของเวทีประกวดและผู้ชายไทยเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ชายไทยที่สมบูรณ์แบบละนะครับเป็นผู้ชายไทยที่ดูดีที่สุดสุภาพบุรุษที่สุดละสิ่งหนึ่งที่เรายังยังยังไม่มีก็คือในตลาดยุโรปนั้นฌอนโปรไฟล์เขาเหมาะมากที่จะไปนำร่องให้กับรุ่นน้องๆนะครับในตลาดยุโรปแล้วก็อาจจะเป็นรุ่นถัดๆไปที่จะได้มีโอกาสไปเพราะมิสแกรนด์เราไม่ได้ส่งมาหลายปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีความสำคัญมากนะครับถ้าเราอยากได้ตัวแทนของประเทศไทยที่มีความครบเครื่องแล้วเหมาะที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับและคนคนนั้นก็คือฌอนนะครับและฌอนน่าจะเป็น King of the uh, Grand นะครับ International ได้แน่นอนนะครับ
อยากให้พี่แซมพูดถึงแฟนๆ international fan หน่อยครับ
ครับ
กับเวทีนี้
ในภาษาอังกฤษเนาะ
ในภาษาอังกฤษนะครับ
Uh, hi guys, if you're watching now, uh, I would like you to give a welcome to uh, Sean, who represents Thailand, and he will do his best uh, to showcase that what we have and what is good at for Thai people to be showcased in, in Asia, uh, in, not just in Asia, but also in Europe as well. Um, although uh, he probably will be the first time to uh, travel to Europe, and I would like you to welcome him and supporting him, and please uh, cheer him up because you're going to be there alone. So I would like you all to give a warm welcome to him, and hopefully that he will win you all uh, Espanol, even though in Europe uh, Something that come back that will be make us uh, in Thailand to be proud. And all for the fan in Thailand and also in Asia, please do give us fully support to him by sending him a message uh, by Facebook, Insta- Instagram, or even TikTok. I mean, he also in the TikTok as well. So do whatever you can to give him a support, and I'm, I'm sure that he won't disappoint you. Thank you.
ให้ให้ฌอนสุดท้ายครับให้ฌอนบอกช่องทางการติดต่อให้เพื่อนๆ
ทางไหม เดี๋ยวมันยังเหลือมันยังเหลือตาราง เอ่อ การเดินทางการประกวดอะไรเงี้ยมันออกมาเรื่อยๆครับ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมาเรียบร้อยแล้วฮะ
มันแล้วเราจะต้องบินวันไหนยังไง
ต้องบินวันที่เอ่อหกมกราครับผม
เนาะหกมกราแล้ว
ใช่ครับ
แล้วไปขึ้นที่สุวรรณภูมิ
คือ คือวันแรก
บินไปสเปน
ใช่ วันแรกที่เราต้องไปถึงคือวันที่แปดอ่า วันที่แปดเป็นวันแรกที่เป็น welcome dinner อ่าวันอ่าหลังจากวันที่แปดถ้าเกิดมาครบทุกชาติ เขาก็จะมี sash ceremony แต่ถ้าเอ่อมาไม่ครบ เขาจะไปทำวันที่เก้า
อ๋
sash ceremony วันที่เก้าแต่วันที่แปดเป็น
อ มัน
welcome dinner แน่นอน
นั่นหมายความว่าน้องจะบินมาที่หกแล้วการประกวดอย่างเงี้ยมัน final หรือยังออกมาหรือยังครับ
ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ
ออกแล้ว
ตรงไหนครับ
วันที่สิบห้า
วัน prelim วันที่สิบสี่ครับ แล้วก
ปีนี้วันที่สิบสี่
็ final วันที่สิบห้าครับ
แล้วเราไปที่มาที่ที่ประเทศ
เอ่อสเปนฮะ
ที่สเปน
สเปน พี่แจงตามไปไหมครับ
คือคือเดิมทีตั้งใจคือตั้งใจจะไป
เราไปจะไป
นะครับปัญหาของผมติดอยู่ที่วีซ่า เนื่องจากพาสปอร์ตผมเนี่ยผมมีเล่มเดียวพอพอดีเล่มที่สองเพิ่งคืนเข้าไป มีเล่มเดียวแล้วพาสปอร์ตผมตอนนี้อยู่ที่เดนมาร์ก ก็ไม่สามารถดึงกลับมาทำวีซ่าของสเปนทัน แต่เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเกิดผมได้กลับมาเร็ว กลับไปทำวีซ่าของพาสปอร์ตของสเปนทันก็จะรีบไปทำ
อันนี้แต่ของฌอนเรียบร้อยหมดแล้ว
ของฌอนเรียบร้อยหมดแล้ว
ฌอนเรียบร้อยอ่า
เรียบร้อยหมดแล้วโอเคอันนี้อยาก
เพราะ จัดการให้ฌอนก่อน เพราะว่าฌอนจะเป็นตัวแทนไปฌอนกับเอ่อก็จะมีทีมงาน
อ๋อมีทีมไปตามไปด้วย
ซึ่งเดี๋ยว มีมีพี่เลี้ยงไปด้วยอ่าซึ่งเพราะว่าอ่าก็จะไปช่วยดูแลนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ก็ฌอนเราก็เตรียมความพร้อมนะในเรื่องของไม่ว่าเอ่อชุด ในแต่ละวันฌอนเขาก็จัดการเองนะว่าในแต่ละวันเขาจะใส่ชุดอะไร เพราะว่าเขามี schedule ออกมาแล้วว่าในแต่ละวันทำกิจกรรมอะไรนะครับ ซึ่งครั้งเนี้ยเราไปแข่งที่ประเทศสเปน แต่ว่าอยู่ในเมืองเซวิลซึ่งอยู่ตอนใต้ลงมานิดนึงจากมาดริดประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากอยากก็ตามไปเชียร์นะครับ ไปให้กำลังใจฌอนก็สามารถบินไปได้เลย เพราะจริงๆ ไปที่สเปนสเปนสวยมากครับ เป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมนะครับ แล้วเมืองเซวิลเนี่ยเป็นเมืองเมืองที่เป็นมุสลิมก็จริง แต่ว่ามี architecture ที่สวยงามระหว่างแขกกับยุโรปผสมผสานกันอยู่นะครับ ไปดูฮะ แล้วก็เป็นเมืองที่สวยงามครับ
อยากให้ฌอนฝากช่องทางการติดตามของเราหน่อยครับว่าแบบสามารถติดตามได้ทางไหนได้บ้าง
ก็ฝากติดตามฌอนด้วยนะครับ สามารถติดตามฌอนได้ที่
Facebook ไอ จี
อย่าอ่า ไอ จี นะครับ ฌอนนะครับ S E A N เก้าเก้าสี่ห้าหก ครับ แล้วก็ Facebook นะครับ Sirinutt Cholvibool ครับ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะทำ Facebook Page ขึ้นมาครับสำหรับเอ่อ Mister Grand
ไทยแลนด์
Thailand เลยฮะก็คือ
เดี๋ยวทุกคนจะได้ติดตามข่าวสารนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่องราวต่างๆของฌอนนะครับ ตั้งแต่
ใช่ครับ
เบื้องหน้าเบื้องหลังเลยตั้งแต่นะหลังจากนี้เราเออ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวัน final
ครับ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องโปรไฟล์ของฌอนให้ฟัง แล้วก็รวมถึงตารางการแข่งขันนะครับ ว่าในแต่ละวัน จะแข่งขันอะไรบ้างทำอะไรบ้างเผื่อ แฟนๆที่ติดตามจะได้ให้กำลังใจฌอนนะครับ อยากให้ทุกคนให้กำลังใจฌอนมากๆ เพราะว่าเรากำลังจะไปทำสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เพราะว่าเรายังไม่เคยมี ผู้ชายไทยนะครับที่ไปชนะในเวทีนี้ โดยเฉพาะเวทีนี้เป็นเวทีที่ใหญ่มากนะครับ ในตลาดยุโรปนะครับ เราก็น่าจะ แล้วจริงๆก็ผู้เข้าแข่งขันก็เป็นตัว top ๆทั้งหมดเลยนะครับแต่ถามว่าฌอนกลัวไหมฌอนบอกว่า
ก็ไม่กลัว
นะครับได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
วงต้องมา